สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับช่องแจ็คนะ ETV กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมา อ่าน เรียกอะไรวะ นั่นแหละค่ะ ภาพเนาะ เรียกอย่างนี้ก็ได้เนาะ เราจะเริ่มอ่านกันเลยนะ ในแกลเลอรี่นะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ โอเคค่ะ เราจะมาเริ่มอ่านกันเลยนะคะ ไม่อะขี้เกียจอ่านหรอก อ่านเลย ทานได้จริงๆเหรอ นอนตั้น ว้าว ขอบคุณมากนะ งำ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  คือนายเอาแต่มองหน้าผม ตั้งแต่ เมื่อกี้แล้ว มีอะไรไม่ดีหรอ แป๊บหนึ่งนะคะ เราจะมาอ่านต่อนะคะ มีอะไรไม่ดีหรอ ก็แค่อยากมองใบหน้าที่มีความสุข ของคนที่รักเองครับ ต่อไป อุ้ย โอเค ตรงนี้ก็ได้ค่ะ ศพผม เอ๊ะ ไม่ใช่นะครับ ตุ๊กตายางรูปนาอีฟต่างหาก ไม่ต้องกลัวนะ สวัสดี สวัสดีนะครับอะ กระเป๋าไม่เหมือนเดิม นี่ ใส่อะไรอยู่ เอ้ยไว้อยู่หรอ นาอีฟนะครับ ชัด ชัดด้วยชัดคำ ต่อไป นาอีฟสุบิดา ผู้ล่าอยู่ใกล้ฉัน คุณนาอีฟ ผมจะช่วย คุณให้ได้คุณนาอีฟ เมื่อกี้ขอบคุณมากนะ เอซอป วันนี้ก็โดนมนต์เสน่ห์ย้อนกลับเหมือนเดิม เพื่อนางฟ้า ก็อันนี้ก็อันสุดท้ายแล้วนะคะ โอเคแต่งหน้าเสร็จแล้ว เหลือแค่ โอเคหมดแล้วค่ะ เหลืออันเนี้ย เนี่ย เหลืออันเนี้ยอันเดียวเนี่ย เหลือสองอันสิคะ แต่สองอันเราจะให้ดูภาพนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนอ่านเองโอเค ไม่อยากอ่าน โอเคค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กด โอ้ย เดี๋ยว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะ ถ้าถึง 90 ไลค์ เอ้ย 90 นั่นแหละ 90 ไลค์แล้วนะคะ เราจะมาแต่งแคลลี่หรือแคลแบบแคลลี่ the fan กับแคลลี่ธรรมดาในกาชาไลท์ให้ดูนะคะ สัญญาค่ะ เกียรติของลูกผู้หญิง บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ